สวัสดีค่ะเด็กๆ เราพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องการเปลี่ยนแปลง ในวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันที่บทแรก เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ในหัวข้อการเปลี่ยนสถานะของสสาร ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกับคำว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกันก่อน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ทำให้เกิดสารใหม่ สารเนี่ยสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบ ก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร และการละลายในน้ำ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ ให้เด็กๆจับคู่รูปภาพและข้อความให้มีความสัมพันธ์กัน ภาพแรกเป็นภาพน้ำแข็ง เด็กๆคิดว่าน้ำแข็งเนี่ยเป็นแก๊สของแข็งหรือของเหลวคะ เฉลยนะคะ น้ำแข็งจัดเป็นของแข็ง ภาพที่2เป็นรูปน้ำ เด็กๆคิดว่าเป็นแก๊สหรือของเหลว เฉลยค่ะ น้ำก็เป็นของเหลว และสุดท้ายนะคะ ไอน้ำที่โผล่มาจากหม้อ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ ไอน้ำก็เป็นแก๊สนั่นเอง ค่ะ จากที่คุณครูเนี่ยให้เด็กๆทำกิจกรรมไป มันเป็นการแบ่งสถานะของสสาร ซึ่งแบ่งได้เป็น 3 สถานะ นั่นก็คือของแข็ง ยกตัวอย่างเช่น น้ำแข็ง เกลือ น้ำตาล และของเหลว ยกตัวอย่างเช่น น้ำ นมสด น้ำเชื่อม และสุดท้ายคือแก๊ส ยกตัวอย่างเช่น ไอน้ำ แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นต้น ค่ะ จากสถานะของสสารมี 3 สถานะ นั่นก็คือของแข็ง ของเหลว แก๊ส ทั้ง 3 สถานะก็มีลักษณะแตกต่างกันออกไป ของแข็งนะคะ สารที่อยู่ในสถานะนี้จะมีรูปร่างคงที่ ปริมาตรก็คงที่ โมเลกุลของสารจะอยู่ชิดติดกันอย่างเป็นระเบียบเหมือนกันทั้งหมด ของเหลวนะคะ สารที่อยู่ในสถานะนี้จะมีรูปร่างไม่คงที่ จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ ปริมาตรคงที่และไหลได้ โมเลกุลของสารจะอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็ง และสุดท้ายนะคะคือแก๊ส แก๊สจะมีรูปร่างไม่คงที่ เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ ปริมาตรก็ไม่คงที่ โดยมีปริมาตรเท่ากับภาชนะที่บรรจุ โมเลกุลของมันนะคะจะอยู่ห่างกันมากที่สุดและเคลื่อนที่ได้อิสระ การเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ เมื่อเราเนี่ยเพิ่มหรือลดความร้อนให้กับสสารบางชนิด สสารชนิดนั้นจะสามารถเกิดการเปลี่ยนสถานะได้ เช่น การเปลี่ยนสถานะของสสารดังภาพต่อไปนี้ค่ะ ยกตัวอย่างในภาพนะคะ ของแข็งในที่นี้ก็คือน้ำแข็งเนี่ยมีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อเราทำการเพิ่มความร้อนให้กับมัน มันสามารถเกิดการหลอมเหลวนะคะ กลายเป็นน้ำซึ่งมีสถานะของเหลว หรือจากของเหลวนะคะ เมื่อเราทำการเพิ่มความร้อนเนี่ย มันสามารถเกิดการกลายเป็นไอ หรือเป็นแก๊สได้ และจากไอน้ำหรือแก๊สนะคะ เมื่อเราลดความร้อน มันสามารถเกิดกระบวนการควบแน่นกลับไปเป็นของเหลวได้ นอกจากนี้นะคะ ของเหลวเนี่ย เมื่อเราทำการลดความร้อนเนี่ย มันจะเกิดกระบวนการแข็งตัวกลับไปเป็นของแข็งได้ และของแข็งนะคะ สามารถเกิดกระบวนการระเหิดโดยการเพิ่มความร้อนนะคะ จากของแข็งเนี่ยกลายเป็นแก๊ส และสุดท้ายนะคะ จากแก๊สนะคะ เมื่อเราทำการลดความร้อนให้กับมัน มันสามารถเกิดการระเหิดกลับไปเป็นของแข็งได้ การเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ การหลอมเหลวเนี่ยจะเปลี่ยนจากสถานะของแข็งกลายเป็นของเหลว ดังตัวอย่างนะคะ จากน้ำแข็งที่มีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อเราเพิ่มความร้อนให้กับมัน มันจะเกิดการหลอมเหลว กลายเป็นน้ำซึ่งมีสถานะของเหลว การแข็งตัวนะคะ เป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็ง ดังในภาพนี้นะคะ จากน้ำซึ่งมีสถานะของเหลว เมื่อเราทำการลดความร้อนนะคะ มันจะเกิดการแข็งตัว จากสถานะของเหลวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสถานะของแข็ง ดังตัวอย่างนะคะ จากน้ำตาลซึ่งมีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อเราทำการเพิ่มความร้อนนะคะ มันจะเกิดการหลอมเหลว กลายเป็นน้ำเชื่อมที่มีสถานะของเหลว ในทางตรงกันข้ามนะคะ น้ำเชื่อมเมื่อมีสถานะเป็นของเหลว เมื่อเราลดความร้อนให้กับมัน มันจะเกิดการแข็งตัวค่ะ จากนั้นนะคะ มันจะกลายเป็นน้ำตาล ซึ่งมีสถานะของแข็ง ส่วนการกลายเป็นไอนะคะ จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส ดังตัวอย่างในภาพนะคะ เราเอาน้ำไปต้มเนาะ น้ำมีลักษณะเป็นของเหลว จากของเหลวเนี่ย เมื่อเพิ่มความร้อนให้กับมัน มันเกิดการกลายเป็นไอค่ะ เปลี่ยนจากสถานะของเหลวกลายเป็นแก๊ส ซึ่งการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สเนี่ยแบ่งออกเป็น2กระบวนการ อันดับหนึ่งก็คือการระเหย เป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวที่อยู่บริเวณผิวหน้าไปเป็นแก๊ส 2 คือการเดือด เป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวนะคะ โดยเพิ่มความร้อนจนถึงจุดเดือดจนเป็นแก๊ส การควบแน่นนะคะ เป็นการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายเป็นของเหลว ดังตัวอย่างในภาพนะคะ จากแก๊สนะคะ จากไอน้ำที่มีสถานะแก๊ส เมื่อเราทำการลดความร้อนให้กับมัน มันสามารถเกิดการควบแน่นค่ะ เปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายเป็นของเหลวได้